ก็สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ช่วงค่ำๆแลงๆพาพี่น้องมาย่างเลาะเบิ่งสวนนะครับเนาะ มีหม่องหนึ่งที่อยากให้พี่น้องได้ เห็นนำนะครับเนาะผมยกมุ้งไว้ เป็นสองชั้นนะครับเนาะ เสาปูนข้างล่าง ทางเทิงก็ต่อเป็น เสาไม้ขึ้นไปครับผม เป็นลักษณะ ทรงโมเดิร์นโมเดิร์นจักหน่อย <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งเทิงๆมันก็สิได้ วิวได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับผม งัวแนมหน้าอีกต่างหากพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็ยกไว้อยู่แถวๆสวนสละนี่เด้อครับพี่น้อง ก็ยกไว้อยู่แถวๆสวนสละนี่แหละครับ บันไดก็เฮ็ดขึ้นชั่วคราวก่อนครับ เฮ็ดพอได้ขึ้นสักก่อน จักหน่อยว่าซั่น โอ้ยทั้งถือกล้องทั้งย่างขึ้นบาดเนี่ย ตกซะเนาะตกซะเนาะ <laughs> อิ๊ว โอ้ย ขึ้นมาก็พ้ออู่โลดพี่น้องเอ้ย สงสัยบรรลุวัตถุประสงค์ครับเฮ็ดไว้นอนเว้น <laughs> อิ๊ว โซนนี้ก็เป็นสวนสละกับต้นมะพร้าวพี่น้อง ยาวขึ้นไปเทิงๆพุ่นล่ะครับ กับโซนหนึ่งก็อยู่ด้านนี้ ครับ โซนหนึ่งอยู่ด้านนี้ แนมไปมุมกว้างทางพุ่นนะครับเนาะก็สิเป็น ทุ่งนา ทุ่งนาพ่อเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นทุ่งนาผมดอก <laughs> แต่ว่าวิวมันดีเด้อครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งโลด นะครับเนาะ มีสวน สละมี ทุ่งนาป่าอ้อย ภูเขาครับผม พุ่นละอ้อมไปอ้อมไปเรื่อยๆนะครับเนาะ หม่องนี้ก็อยู่ชั้นสองเด้อครับชั้นสองที่ผมย่างขึ้นมาบางหัน ผมก็สิเฮ็ด ปูพื้นไว้ ปูพื้นไว้เรียบร้อยแล้วครับพื้นไม้ จากนั้นก็สิมีบาร์ เขาเอิ้นหยังล่ะเอิ้นบาร์หรือเอิ้นเคาน์เตอร์ เอิ้นไปโลด ว่าแต่มันเข้าใจ นะครับเนาะ เฮ็ดหม่องนี้ไว้ถ้าวางหยังเนี่ย แล้วแต่สิวางครับตามอัตภาพโลดแต่ว่ามีหลักฐานอยู่หั่นขวดหนึ่ง บ่บอกว่าเป็นหยัง <laughs> ให้เบิ่งวิวพี่น้องครับผมมักหม่องนี้นะครับผม อยู่ชั้นสองมีบาร์นั่งนะครับเนาะ มองไปโดยรอบก็สิมีภูเขาครับ มีทุ่งนามี เขามีต้นบักพร้าวมีต้นไม้ นะครับเนาะ ทางปุ่นก็เป็นภูเขาอีกหน่วยหนึ่ง ด้านหน้าก็เป็นสระน้ำครับ มีสระน้ำมีต้นบักพร้าว โอ้ หม่องนี้วิวดีแฮงครับ สุดยอดเลย โครงการสิเฮ็ดเป็นคาเฟ่เด้อครับเด้อ เทิงๆ ก็สิเฮ็ดเป็นคาเฟ่ครับ พร้อมกับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะ เฮ็ดเป็นซุ้มร้านก๋วยเตี๋ยวนำ เอาไว้ถ้าเฮ็ดแล้วก็สิแจ้งความคืบหน้าครับผม ก็สิแจ้งความคืบหน้าว่าเฮ็ดฮอดไสแล้วนะครับเนาะ เฮ็ดแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ไกลบ่ไกล เดี๋ยวสิส่งพิกัดให้ดอกครับ มากินบรรยากาศนะครับเนาะ มากินกาแฟ มากินน้ำปั่นแซ่บๆ ครับ มากินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆ นะครับ บรรยากาศดีๆ นะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ